สวัสดีครับ อยู่กับรายการครัวคุณพ่อ และวันนี้ครับพ่อก็จะมาทำอาหารให้กับลูกๆกินกัน นั่นก็คือเมนูปลาทูทอดน้ำมัน
Okay.
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องตั้งกระทะ เสร็จแล้วก็ก่อไฟ อ้าว ไฟไม่ติด ในเมื่อไม่ติดนะครับเราก็มาอีกเตาหนึ่งดูจากลักษณะเตาแล้วผุพังไปกว่าครึ่งลำนะครับผม ไม่รู้ว่าจะติดหรือเปล่า อันนี้ติดครับผมสำหรับเตานี้นะฮะ จากนั้นเราก็ตั้งกระทะนำปลาทูไปทอดในน้ำมัน 5 minutes later คุณหนึ่งครับ ครับเชฟ ตอนนี้เชฟสังเกตเห็นว่าน้ำมันยังไม่ร้อนเลย คุณเอาปลาทูไปทอดแบบนี้มันจะสุกเหรอครับ คือผมรอมา 5 นาทีแล้วครับเชฟ แต่ว่าไฟไม่ร้อนพอก็เลยทำให้น้ำมันไม่ร้อน คุณต้องตั้งสตินะครับ ไม่งั้นวันนี้คุณอาจจะต้องกินผ้ากันเปื้อน ครับเชฟวันนี้ผมจะไม่กลับบ้านแน่นอนครับขอบคุณครับ แล้วปลาทูก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย สุกแบบมีเดียมแรกินได้ แต่ว่าลูกๆของเราไม่สามารถแย่งก้างกับเนื้อปลาได้ พ่อก็ต้องเอาออกให้ลูกหน่อยนะครับ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับเมนูข้าวคลุกปลาทูเมื่อกี้บอกปลาทูเท่านั้นมันไม่ใช่เลยละเสิร์ฟครับ สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกรอบนะครับผมพบกับผมห้องการทดลอง และวันนี้ก็เป็นวันที่ 12 สิงหาคม หรือวันแม่แห่งชาตินะครับผม ผมก็เลยจะมาซื้อของขวัญวันแม่ให้กับผู้หญิงที่ผมรักที่สุดกันนะครับ
Okay.
และนี่ก็เป็นของขวัญวันแม่ที่ผมซื้อให้เมื่อ 2 ปีที่แล้วครับ ก็ยังใช้งานได้จนถึงวันนี้ แต่เมื่อปีที่แล้วเนื่องจากพิษโควิดทำให้ผมไม่มีเงินเก็บที่จะซื้อของขวัญให้แม่เลย และวันนี้ครับผมก็ได้เก็บหอมออมริบจนได้ ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจและโควิด -19 ยังไม่ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะเว้นอีกปีหนึ่ง เดี๋ยวเราไปซื้อของกันเลยครับ ไป สถานที่ที่ผมเลือกก็คือสยามทีวี เป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับเครื่องใช้ครัวและอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่คุณไว้วางใจได้นะครับ และเพื่อความปลอดภัยก่อนเข้าห้างนะครับ เราควรลงชื่อทาเจลแอลกอฮอล์และอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ บรรยากาศที่เราเข้ามาในสยามทีวีก็จะรู้สึกค่อนข้างเย็นสบายต่างจากข้างนอกนะครับผมและข้างในก็จะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และอุปกรณ์ของใช้ครัวเรือนค่อนข้างครบครัน หลังจากที่เราเข้ามานะครับ ผมก็รีบตรงดิ่งไปที่ชั้น 2 เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการมันอยู่ตรงนั้นครับ และสิ่งของที่เราต้องการนั้นก็คือเตาแก๊สนะครับผมก็น่าจะทายกันถูกนะครับว่าผมจะซื้ออะไร เพราะว่าจาก intro ของผมแล้วก็สังเกตเห็นได้ว่าเตาแก๊สบ้านของผมเกือบจะพังแล้วนะฮะโดยเตาแก๊สที่ผมเลือกก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 3,090 บาท เป็นเตาแก๊สหัวอินฟราเรด2หัว เป็นแบบกระจกนิรภัยนะครับ จะได้เช็ดทำความสะอาดง่าย และหลังจากที่ผมซื้อของเสร็จนะครับ ก็จะได้รับใบเสร็จแบบนี้ ได้รับอีกใบหนึ่งก็คือใบเอาสินค้านะครับผมให้เราไปเอาที่ คลังสินค้า และนี่ครับก็คือกองมหาสมบัติของเราวันพีซยอกยอก นี่ก็คือของของเรานะครับ เตาแก๊สหัวอินฟราเรดจ้า แล้วเราก็กลับบ้านมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับผมพร้อมกับสินค้าที่อยู่ตรงหน้าผมตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะแกะดูกันเลยครับผม นี่นะครับเขาก็จะใส่โฟมกันกระแทกให้เราอย่างดีนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวแตกไม่ต้องกลัวอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปติดตั้งแล้วก็ลองเปิดดูนะครับว่าไฟมันจะติดหรือเปล่านะครับ หรือจะเป็นเหมือนเตาแก๊สรุ่นเก่าของเราว่าที่มันไม่ติดอะไรเลยนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปเปิดไปติดตั้งกันเลยครับ และนี่นะครับก็เป็นของขวัญวันแม่ของผมนะฮะและก็เช่นเดิมนะครับผมวันแม่ที่ แม่ไม่อยู่ครับผมเพื่อความเกณฑ์นะครับ ผมจะแกล้งแม่กันโดยที่เราจะเอาเตาแก๊สอันเก่าของเรานะครับไปทิ้งไว้หน้าบ้านเผื่อแม่เข้าบ้านมาแล้วตกใจเฮ้ยทำไมเตาแก๊สเป็นแบบนี้ ลูกทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับ วันนี้ก็เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการครับผมบ๊ายบายฮะ